จูไกแมนแซมไซนะคะ วันนี้มาพบกับเนียงเนี่ยนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้เนียงจะพามาชมเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัว XLS นะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 89,000 บาท เพราะตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ ส่วนโจทย์ที่ลูกค้าให้กวางมานะคะ ก็คือ แต่งยังไงก็ได้ ขอดุและมีสไตล์ มีความเรียบหรูในตัวนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าเดิมของรุ่นนี้นะคะ ตัว XLS ค่ะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างอันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อเดิมนะคะ ขนาด 3 นิ้ว แล้วก็แม็กยางขอบ 17 ค่ะ ที่มีโลโก้ฟอร์ดแบบนี้นะคะ จะเป็นแม็กเดิมของโรงงานมาพร้อมกับยางบริดจสโตนเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ นี่เลยดุอย่างที่บอกไหมคะเพราะลูกค้า ขอดุก็คือจัดเลยค่ะ เสือ แบบนี้ เป็นลายเสือคาดรอบคันนะคะ ที่พลาดไม่ได้ค่ะ ทำยังไงจะดูแพงใช่ไหมคะ นี่เลย ภายในค่ะ ลูกค้าก็คือ หุ้มเบาะด้วยเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็ ปูพรมด้วยพรมสีกาแฟก็คือจะเข้มกว่าโทนเบาะนะคะ ก็จะดู หรูหรา แบบ luxury ไปอีกนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ อันนี้ลูกค้า request เป็น roll bar เหล็กนะคะ เพราะลูกค้าบอกว่า จะเอาไปใช้งานลูกค้าชอบปลูกต้นไม้นะคะอันนี้ก็เลยจะเอาไปขนต้นไม้ปลูกที่โรงเรียนลูกค้านะคะ ในส่วนของด้านท้ายจ้า ก็คือคันนี้นะคะ เป็นคุณผู้หญิงขับนะคะกวางเลยมีติดเซ็นเซอร์ถอยให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ ฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายจริงๆคันนี้จะหนักนะคะ แต่ว่าอันนี้กวางก็มีใส่เป็นตัวแบบผ่อนแรงให้นะคะ ก็จะเป็นก้านยาวแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีทำให้ฝาท้ายมีน้ำหนักเบานะคะนี่เลยมือเดียวก็ได้ผู้หญิง สบายมาก เดี๋ยวไปชมรอบคันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับเจ้าคันนี้ที่กวางจัดให้ลูกค้าค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวกวางจะไปส่งมอบให้ลูกค้าในช่วงบ่ายนี้แล้วนะคะ ก็ยังไงนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 89,000 บาทใช่ไหมคะกวางไม่ขายค่ะกวางมีส่วนลดให้ 200,000 บาท เหลือ 599,000 บาท หรือจะรับเป็นดอกเบี้ย 0% 5 ปี ทักมาหากวางได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 099-669-8534 หรือจะมาพบกับกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์แห่งนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้ามีรีวิวคันไหน เป็นแต่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันคลิปหน้านะคะส่วนวันนี้ ขอตัวลานะคะ สวัสดีค่ะ